สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำยำถั่วพลูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นถั่วพลูกันก่อนนะคะ ก็ตัดปลายของถั่วพลูนะคะ ทั้งสองด้านทิ้งไปค่ะ แล้วก็หั่นถั่วพลูนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะต้มน้ำนะคะ เพื่อลวกกุ้งนะคะ แล้วก็หมูสับค่ะ ใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ เขาจะได้เดือดเร็วค่ะ ก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ กุ้งนี่ล้างนะคะ แล้วก็แกะเปลือก แล้วก็ ผ่าหลังนะคะ เอาไส้เขาออกแล้วค่ะ พอกุ้งเขาสุกแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่หมูสับลงไปค่ะ พอหมูสับของเราสุกแล้วนะคะ เราก็ปิดเตาค่ะ แล้วก็ตักหมูสับขึ้นมาค่ะ ตักแห้งๆนะคะ ไม่เอาน้ำค่ะ ต่อไปเราจะมาเริ่มยำกันเลยนะคะ ใส่น้ำพริกเผาลงไปในชามผสมค่ะ ตามด้วย น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลาค่ะ จากนั้นเราก็จะคนให้เขาเข้ากันค่ะ ต่อไปเราจะใส่นมข้นจืดนะคะ น้ำมะนาวค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นถั่วลิสงค่ะ หอมแดงค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เติมพริกป่นไปค่ะ ลืมพริกป่นค่ะ เพิ่มความเผ็ดนะคะ แล้วก็ความหอมค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็ชิมรสชาตินะคะ แล้วก็ปรุงเพิ่มได้ค่ะ ถ้าต้องการน้ำตาลนะคะ แล้วน้ำตาลปี๊บอะค่ะ เขาจะละลายยากใช่ไหมคะ เราต้องบี้ค่ะ ก็ใส่น้ำตาลทรายแทนได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นถั่วพลูค่ะ ที่เราหั่นเอาไว้ค่ะ กุ้งค่ะ ที่เราลวกเอาไว้ค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะก็คือหมูสับค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะค่ะสำหรับยำถั่วพลูวันนี้นะคะ เราก็จะเสริมด้วยไข่ต้มค่ะสำหรับยำถั่วพลูวันนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะสำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ